นี่คือทาวน์โฮมสามชั้นจากโซนลาดพร้าวที่มีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่าบ้านเดี่ยว แต่มาในราคาที่คุ้มค่ากว่า ซึ่งหลังนี้ผ่านการตกแต่งใหม่จาก Bangkok Asset มาแล้ว ไปชมพร้อมกันเลยครับ วันนี้เราพามาชมบ้านจากโครงการ พาราไดซ์วิลล์ ลาดพร้าวครับ ซึ่งมาในดีไซน์โมเดิร์น โดยจะเป็นทาวน์เฮ้าส์สามชั้น สามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้อง เนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร หน้ากว้าง หก เมตร ตัวบ้านหันทิศเหนือ ส่วนราคาจะอยู่ที่ สาม ล้านกลางๆเท่านั้นครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมในตัวบ้าน นี่คือโอกาสทองในรอบ สิบ ปี สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้าน นี่คือปรากฏการณ์ที่สวนทางกับสถานการณ์โควิด คุณกำลังอยู่ในยุคที่วงการอสังหาลดราคากันเป็นว่าเล่น นับเป็นยุคทองของคนที่คิดอยากจะซื้อบ้าน โดย Bangkok Asset ของเรามีบ้านในหลายๆ type หลายๆ ทำเลให้คุณเลือกมากมาย ซึ่งมาพร้อมดีไซน์การตกแต่งที่ทันสมัย โดยเลือกใช้วัสดุคุณภาพชั้นนำ และแน่นอนว่าเรามาพร้อมกับส่วนลดพิเศษที่สุดในรอบ สิบ ปี โอกาสทองมาถึงแล้วครับ จะคว้ามันไว้ หรือจะปล่อยสิ่งดีๆแบบนี้ไป ขึ้นอยู่กับคุณ เดี๋ยวไปชมบ้านของเรากันต่อครับ เริ่มจากที่จอดรถครับ หลังนี้จอดรถได้หนึ่งคันแบบในร่ม โดยมีหลังคาพร้อมโคมไฟตกแต่งไว้ให้ จุดนี้คุมด้วยโทนสีสว่างครับ ภาพลักษณ์ที่จอดรถจะดูขาวๆดูสะอาดตาครับ และคุณสามารถเข้าบ้านได้สองฝั่ง โดยฝั่งทางเข้าหลักจะมีชานพักที่ยกสูงขึ้นมา ทำให้ทางเข้าบ้านดูโปร่ง หรืออาจจะมานั่งเล่นชิลๆก็ได้เช่นกันครับ ประตูเข้าบ้านใช้เป็นกระจกบานใหญ่ครับ ซึ่งที่นี่ใช้กระจกเขียวตัดแสง สามารถกันแสง ยู วี ได้ดี บ้านก็จะไม่ร้อนด้วยครับ เข้ามาด้านในสิ่งที่รู้สึกสะดุดตาเลยก็คือความสูงของเพดานครับ โถงที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือน double volume เพราะดูโปร่งมาก บวกกับการตกแต่งและช่องรับแสง ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่ามาตรฐานของทาวน์เฮาส์เลยครับ ในฝั่งของหน้าบ้านจะมีห้องที่เข้าได้จากที่จอดรถครับ สามารถจัดเป็นห้องทำงานได้ เพราะมีความโปร่ง มีกระจกรอบ เป็นห้องที่น่าใช้งานครับ ห้องน้ำชั้นแรกมีโทนสีขาวกับเทาอ่อนเป็น earth tone แบบธรรมชาติ โดยผนังฝั่งสีขาวจะดูมี texture เป็นลูกเล่น ส่วนสุขภัณฑ์ก็มีมาให้ครบ พร้อม shower ครับ หน้าห้องครัวมีพื้นที่สำหรับทานข้าวครับ โดยมีประตูกั้นกับครัวไว้เป็นสัดส่วน เข้ามาในครัวจะมีเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อมอยู่แล้ว พร้อมมีจุดเล่นระดับไว้วางเตาแก๊ส ส่วนผนังก็ปูกระเบื้องให้แล้ว คุณสามารถทำความสะอาดได้ง่าย และพอเปิดออกไปก็จะเป็นลานซักล้างครับ ลานซักล้างจะใช้เป็นพื้นคอนกรีตทำให้รองรับการใช้งานหนักๆได้ครับ เราจะเห็นว่าส่วนนี้มีทั้งโซนที่เป็น outdoor และจุดที่มีหลังคา ทำให้เราสามารถตั้งเครื่องซักผ้าและตากผ้าได้ใกล้ๆกันเลยครับ ขึ้นมาครึ่งชั้นจะเจอกับห้องนอนขนาด แปด ตารางเมตร สามารถทำเป็นห้องนอนได้สบายครับ ซึ่งจากชั้นนี้ไปเราจะเห็นว่าพื้นจะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ ทำให้บ้านดูหรูขึ้นนั่นเองครับ พอถึงชั้น สอง จะมีห้องขนาด สิบหก ตารางเมตร ถ้าเป็นทาวน์โฮมที่อื่น ไซส์นี้สามารถเป็น master bedroom ได้เลยครับ และใกล้ๆห้องนี้ก็มีห้องน้ำที่ตกแต่งให้ใหม่ พร้อมใช้งานครับ Master Bedroom จะอยู่ที่ชั้น สาม ครับ โดยเป็นห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร สามารถตั้งเตียง king size ได้ และยังมีพื้นที่เหลือไว้ตั้งโต๊ะ Work from Home ได้ในห้องเลยครับ แล้วก็ยังมี Walk-in Closet ที่กั้นไว้ให้เป็นสัดส่วน โดยในพื้นที่ส่วนนี้จะใช้เป็นพื้นไม้ลามิเนต ไว้เปลี่ยนบรรยากาศกับพื้นปาเก้ในห้องนอนด้วยครับ โครงการ พาราไดซ์วิลล์ ตั้งอยู่ในเขตลาดพร้าวครับ ถ้าคุณมาจากฝั่งงามวงวาน ตรงยาวเลยแยกเกษตรมาประมาณ สี่ กิโลครึ่ง จะถึงซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบเก้า ตรงเข้าซอยมาอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงหน้าโครงการครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าใกล้ๆ ก็จะมีเซ็นทรัลเฟสติวัล อีสต์วิลล์ อเวนิว ตลาดหัวมุม และใกล้กับทางด่วนรามอินทราด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาทาวน์เฮ้าส์ราคาดีในโซนลาดพร้าว ใกล้ทางด่วนแบบนี้ต้องรีบแล้วครับ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ